สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับ ท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ แสนซับเมื่อไหร่ผมแจกกล้องติดรถยนต์นะครับ รอได้เลยนะครับรอเล่น เกมได้เลยนะครับผมนะครับ วันนี้ผม พามาดูรถเข้าใหม่2คันนะครับรถราคาแสนนิดๆนะอย่างเช่นนะคันนี้นะครับ เป็น Isuzu Dragon Eye นะครับ Dragon Eye ปีนะครับ2541นะครับ2541หรือว่าปี2000ปี1998นะครับ เป็นเครื่อง 2005 SLX นะครับผมนะครับ รถก็จะเป็นล้อหน้าเป็นล้อแม็ก D-Max นะครับยางปี19นะครับ ยางหลังเป็นล้อกระทะบรรทุกนะครับแล้วก็จะมีนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือรถมันจะซีดนะฮะ ผิวพรรณก็จะมีซีดฝากระโปรงกันชนหน้านะครับพวกแก้มพวกกระบะนะครับต้องเก็บสีนะครับแต่ถ้านี้ไม่ใช้งานไม่ต้องซีเรียสก็ไม่ต้องไปทำนะครับก็มีไฟหน้าขุ่นนะครับพวกนี้นะครับเป็นเครื่อง 2005 นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะพา ล้างทำความสะอาดแล้วถ้ามันไม่มืดนะครับผมจะพาดูสภาพใหม่อีกทีหนึ่งแล้วก็พาลองขับนะครับคันนี้รถบ้านแท้นะครับ ภาษี66ลูกค้าเพิ่งต่อมานะครับปีหน้าเลยนะครับมาดูภายในหน่อยนะครับก็มีพวกนี้สีแตกนะครับพวกนี้นะครับ สีเคยโป๊แล้วมันแตกนะครับแม็กไลเนอร์ไม่มีนะครับแต่ว่ากระบะก็ยังโอเคนะครับมี เริ่มมีขึ้นสนิมนิดหน่อยนะครับตรงนี้นะครับได้คอกนะครับ มาดูภายในนะครับส่วนฟิล์มนะครับถือว่าโอเคนะครับก็มีฝั่งคนขับฟิล์มตรงนั้นมันลอกนิดนึงก็พอใช้งานได้นะครับ นี่ครับ ดูพวกเบาะนะครับเป็นกำมะหยี่เป็นตัวรุ่น SLX กระจกไฟฟ้านะครับแอร์เย็นในคันนี้พวงมาลัย power นะครับเป็นเครื่อง 2005 นะครับผม นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับสีคล้ายๆกันเลยนะครับตัว Mazda Fighter นะครับผมนะครับหลายๆคนถามมานะครับหารุ่นเปิดแคปได้นะครับ คันนี้สีสันก็จะมีซีดฝากระโปรงกันชนหน้าต้องได้เก็บสีนะครับเก็บสีพวกนี้นะครับก็มี ริ้วรอยนะครับถ้าไม่ซีเรียสก็มาเอาได้ผมจะให้ราคาที่เป็นตามสภาพนี้ก่อนนะครับเครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นนะครับ คอมเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับคอมเดิมกำลังอัดมันไม่ดีนะครับก็เปลี่ยนคอมใหม่ แอร์เย็นจัดนะฮะคันนี้เดี๋ยวพาดูพรุ่งนี้พาดูห้องเครื่อง คันนี้นะครับตัว มาสด้าไฟเตอร์ นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี2547นะครับเป็นรุ่น 2005 อินเตอร์เทอร์โบนะครับตัวนี้มีทั้งเทอร์โบและอินเตอร์เดิมโรงงานนะครับคือมันเป็นรุ่นท็อปนะครับเราได้ระบบเบรกเป็น ABS นะครับ นะภาษีคันนี้อยู่ที่กรกฎาคม65นะครับผมกรกฎาคม65นะครับ คันนี้นะครับมีแม็กไลเนอร์นะครับ จัดส่งเจ็ดซีสวยนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ คันนี้ก็เดิมๆนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับเปิดแคปได้นะสิ่งสำคัญแล้วส่วนสีนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มีริ้วรอยนะครับ พวกนี้นะครับสีเดิมอยู่นะครับ ก็มีริ้วรอยนะครับคันนี้จะขายตามสภาพก่อนนะครับภายในนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับเบาะหนังนะครับเบาะกำมะหยี่นะครับโทษที นะครับ เบาะด้านหลังเป็นหนังนะครับ ตัวสำคัญของตัวคันนี้นะครับก็คือเปิดแคปได้นะครับ นี่นะครับเปิดแคปได้นะครับ มันรถนะครับเปิดได้นะครับมันติดคันรถคันนี้เองเฉยๆนะครับ สามารถเปิดแคปได้นะครับเป็นรุ่น 2005 นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมพาดูมันถ้ามันไม่มืดนะครับ หรือรอยมีตามผมว่าสอบถามได้หรือนะครับจะมาดูก็แวะมาดูได้มาลองขับได้นะครับ คันนี้นะครับบอกคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับมาไล่มาถึงคันนี้แล้วนะครับ คันนี้นะครับราคานะครับเล่มเอกสารพร้อมเอาสภาพนี้ 129,000 นะครับราคา 129,000 นะครับ ถ่ายตามสภาพนี้ก่อนแต่ถ้าจะเอาสวยนะครับถ้าจะเอารถสวยเลยนะครับ ถ้าจะเอารถสวยจริงๆคันนี้เก็บสีให้ นะครับเป็นถ่ายห้องเลี้ยวจัดส่งให้นะครับถ้าเอาสวยเลย 149,000 นะครับแต่ถ้าเอาสภาพนี้มาดูเอานะครับขายตามสภาพนี้เลยนะครับ 129,000 บาทนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ย Isuzu Dragon Eye นะครับ ปี 2541 เป็นรุ่น 2005 SLX นะครับผมเป็นรุ่นท็อปนะครับท็อปเหมือนกันเลยนะครับ เครื่อง 2005 คันนี้ตามสภาพนะครับผมล้างทำความสะอาดให้นะครับคันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 129,000 นะครับราคา 129,000 ตามสภาพเอาไปใช้งานราคานี้นะครับบอกได้เลยว่า TFR ก็ประมาณนี้แหละนะครับแต่ตัวนี้มันได้ Dragon Eye นะครับ ได้เป็นตัว Dragon Eye นะครับโฉมบอดี้คนละอย่างกันเลยนะครับเครื่องก็มีเทอร์โบแล้วนะครับเป็นเทอร์โบโรงงานของเขานะครับ 129,000 คันนั้นก็ 129,000 ครับ คันนั้นถ้าจะเอารถสวย 149,000 นะครับแต่เอาสภาพนะครับถ้าเอาสภาพ ตามสภาพนะครับ 129,000 เลือกเอานะครับ สนใจคันไหนนะครับ คันนั้นได้เปิดแคปนะครับ คันนี้ได้เป็นตัวอีซูนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับนะครับ ถ้าในสนใจนะครับ มีญาติพี่น้องหาอยู่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ หารถใช้งานนะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ